สบายดีพี่น้องครับ เซียงเพ้วเมืองสกลนครครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองปากซ่องลาวใต้ อากาศหนาวแฮง โอม โอม
สวัสดีครับ
ตอนนี้กี่องศาแล้วบักหล่า ตอนนี้กี่องศาแล้ว
จักองศา องศา
เบิ่งดูล่ะ อากาศเย็นแฮงพี่น้องครับ เมืองปากซ่อง เฮาสิมาเบิ่งผลไม้ประจำที่นี่นะครับ ส่วนมากอะโวคาโดมันจะเกิดที่อากาศเย็นๆ แม่นบ่ ฮะ 19 องศาพี่น้อง
โอ้
โอ้โห อากาศเย็นแฮง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งผลไม้ที่ตลาดผลไม้ที่เมืองปากซ่อง แขวงจำปาสัก ลาวใต้พี่น้องครับ นะครับ มันเผือกก็มีเด้อพี่น้อง
กระโดด
นะฮะ โอ้โห ขายจังได๋ครับแม่เฒ่านี่ โอเค ถุงหนึ่งเด้อ มะเขียบเนาะบ่
มะเขียบ
อ๋อ
เจ้าก็
บักฮุ่งขึ้นว่าใหญ่เถอะนี่
ใส่บักฮุ่ง บักอื้อ
อื้อติ
โอ้ย <laughs> อีพ่อเอ้ย
กระเทียมบ่หรือหยังนี่
เออ
ผัก ฮะ ผักอีตู่
ผักอีตู่
ผักอีตู่ นี่มาอีตู่บ่หั่น
บอกว่าผักอีตู่
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง อันนี้หมากเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
พี่น้องเมืองลาวกินหมากเผ็ดกับกะปิแซ่บหลาย ยามกินก๋วยเตี๋ยวกินเฝอพี่น้องเอ้ย
โอ้
ถืกใจได้การนะพี่น้อง สบายดีสาว เท่าไหร่ล่ะ บ่ ค่าตัวเท่าไหร่
โอ้ โอ้ โอ้ย แฮงอยู่
อันนี้คือหมากหยังเกาะ
หยังเกาะ
หมากโก เฮ้ย หยังเกาะ
อะโวคาโด
อะโวคาโด
โอ้ อะโวคาโด
โอ้ ขายจังได๋นี่ ทั่วไปครับ 15,000 เนาะ หาได้เสี่ยงซื้ออย่าขายแพงไงเด้อ โดย เอ้า แซ่บบ่นี่ เปิดปาดสู่กินจักเปียงนะปัง
ปัง อ๋อ
แบบจังสีนะ เขาเขียวจังสีนะ แซ่บๆ นี่ อะโวคาโดพี่น้องครับผม เบิ่งเด้อ เบิ่งหน้าสาวๆ เบิ่งในถ่ายรูปภาพนิ่งเด้อบักหลานี่
โอ้
นี่ อุ้ย คักหลาย 19 องศานะครับ เมืองปากซ่องพี่น้อง ค่อยๆ แพนบักหลาเด้อ บ่ต้องยกแงกยกแงกนะครับ ค่อยๆ แพนนะครับ นี่คือ
อะโวคาโด
หมากโก
หมากโก บ่แม่น ฮะ อะโวคาโด
อะโวคาโด
เออ อะโวคาโด
เฮ้ย ผมนี่คนกินบ่เป็น แต่ว่าเห็นเขาเจ้าขายอยู่ทางเมืองเลย อยู่ทางภูทับเบิกตัว
อิหยังก็ใส่น้ำผึ้ง
พี่น้องครับ
ไอ้คนลดน้ำหนักครับ
เฮ้ย อาจจะบ่จ่อยบ่ซั่น เบิ่งคำแรกก่อนพี่น้อง
อู้ จ่อยทันทีเลย
ตอบก่อนเลยนี่ เดี๋ยวคำที่สองพี่น้องบัดนี้
โอ้ย ไปหาตั๋วพี่น้องเว้ย
บ่ได้เลยเนี่ย อีกแน่ห่วย
เอาละบัดนี้
เขาจะไปกิน เอามาคือจังเนยเนาะ
อ๋อ
พี่น้องครับ
เอาไป
แม่เฒ่า สิมาได้แม่เฒ่าเด้อ
ในมันนี่เอาไปปลูกได้บ่ครับ
ได้
โอ้ ใน
ได้แล้วบ้านเฮา
เอาไปกะก่อน
ฮะ
เอาไปกะให้มันโป่งก่อน
เอาไปกะอันโป่ง แม่น ทำบ่กะได้บาดนี่
น้ำบ่กะ เจ้าก็ได้
โอม ชิมดิบ่ล่ะ
โอมสิทธิ เอาไปอมเพียง
เอาไปบอก
เอาเลย ฮันที่ถือไว้ให้อย่าสั่นอย่าสั่น <laughs> สั่นเห็นอย่างนี้
เขากินทั้งสี่บ่ถ้ามันหนากินอะโวคาโดเนี่ยกินยังไง
กินจังสันแหละ
เออ
อ๋อกินทั้งสารพัดบ่สิว่า
น้ำเพิ่งมาใส่ครับ
<laughs>
มีหยัง
เฮาอ่ะเสื้อน้ำเพิ่งครับ
เสื้อน้ำเพิงน้ำบ่แซ่น้ำผงนึงแซ่บติ
โอ้
ใส่น้ำนมน้ำ
เว้ยเอาน้ำยาคาใส่เนี่ย
ใส่น้ำนม
ได้น้ำนม
แซ่บ
ครับ
ไอเอาอีกจักเพียงบ่
เอามาแม่ ผมไม่ค่อยกินไปแต่เพราะมันเหลี่ยนนะ
อิ่มแล้วบ่
เยี่ยมเลยเนี่ย
บ่เมื่อมาเลย
คันว่ามันจอยเนาะก็จะเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาตัวอีพอ
ยังน้อยก็กรอบเข้าไป
เท่านี้กับน้ำมันพี่น้องครับ วันนี้มันอื้อ อันนี้เขาเอิ้นมันสม ฮะ
เออมันสีส้ม
มันสีส้ม
ยัง
อันนี้มันสีส้มผู้
ไอ้มาอีหยังเนี่ย
อันนี้
ตะลิ่งปิงอยู่บ่
เอาตะลิ่งปิงไงตัวนี้
ตะลิ่งปิงอยู่เลย
หวาน
อ๋ออันนี้ผมจำได้พี่ปอง
อ๋อ
ยอดผมเคยไปฝึกงานตอนเรียนป.ตรีปี 3ที่โค้งกระลงหนองหอย
ครับ
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เขาเรียกว่าชายโยเต้
ใช้ยศ
ชายโยเต้
บ้านเฮามันยังก่อน
ยอด ฟักแมว
โอ้
นี่ชายโยเต้นี่แต่ก่อนมันหลายเต็มผู้เลยเนี่ย
แม่นบ่ครับ
อาจารย์เจ้าที่มันเนี่ยถากทีมถากที่มันหลายมันหก
ครับ
นี่เขาเรียกว่าชายโยเต้นี่ยอดมันเห็นมันนะนี่ไปพัดนี่พัดน้ำมันหอยแมน
อันนี้ โอ้
นี่ยอดมันพัดน้ำมันหอยแสบพี่น้อง
อันนี้ยอดอันนั้นหน่วย
ครับผม นะฮะบรรยากาศพี่น้องครับผม โอ้ครับ อากาศหนาวเบิดปีแล้วบ่น้องหลาซื้อหยังครับนี่ ซื้อหนู
น้องหนู
มันซื้อคือเมียอ้ายแต่บาทนี่
เนี่ยแม่หนูบ่
อ้ายกับลูกยายหนูเลย
ไว้สิออกมาลูกเราอ้าวเฮ้อมาเปิด
สบายดีแม่ โอ้ ครับผมมาพี่น้องครับฮะอ้ายบ่130 โลตอนนี้
บ่มาถามน้ำหนักอันนั้นแหม่ผลไม้มาส่ง
บ่ทันน้ำหนักอ้ายติ
บ่โอ้ย อันกระทำ
พี่น้องครับ นี่คืออะโวคาโด
เอา
เอาปลูกเองบ่ครับเนี่ยน้องหนู
อ๋อสื่อเขา
ซื้อเขากันติ
แม่น
เพิ่นมากินแล้วมันสิ ลดหุ่นมา
จะลดหุ่นเนาะ
โอ้ โอ้ยจะเป็นเห็นผลทันที
เอาน้ำมาล้างมือเดี๋ยวใส่รถ น้ำล้างมือ
น้ำเนื้อ น้ำเนื้อน้ำกินน้ำ
ครับพี่น้อง นี่คือ โอ้ยอย่าถือมีดเขาจะจ่ายอยู่ดอกเงินนั่นเว้ย
โอ้ยยานบ่จ่ายจนได้ถือมีดคู่เอาเว้ย
โอ้ยเห็นแต่ย่านเด้อเนาะ สิจ่ายอยู่อันนี้อีหมากยังนี่
เออ
มันพะดังบ่
มันฝรั่ง
ฮัลโหล
ฝรั่ง
ฮะ
ฮัลโหลมิสเตอร์
โอ้มันฝรั่งฮัลโหล
Potato
โอ้
ก็เพิ่งจะกอดโทษไม่โทรบ่หรือ potato
บ่เตะ
นั่นล่ะ
ตัวไม่ตัว
มาล้างมือได้บักละ
ได้ละ
พี่น้องครับบรรยากาศที่เมืองปากซองอากาศเย็นแห้งครับ อันมาเนี่ยมันมาซื้อดอก
มาซิ
ซิมมาซื้อ
เมื่อบ่ไป
อิ่มแล้วก็เมื่อตัวบ่ได้ซื้อได้
ขึ้นรถบ่ไปแนว
นะฮะ ครับผม สุดยอดมากเลย นะครับพี่น้องครับ จันปอง
ครับ
ไปได้มากินอยู่บ่
อันผม
ตุ้มบักหนาว ตุ้มบักหนาวขึ้นละ
นี่ผมผู้หนึงนะครับบ่มักครับ
ตุ้มบักหนาวขึ้นแล้วนะครับ นี่คือยอดฟักแมวนะครับเรียกว่าชายโยเต้นะอันนี้ขายยังไงครับไม่เท่า
อ๋อ
อันก็เมื่อหันลอยหนึ่ง
วัดลอยเงินไทยนี่
ลอยหนึ่งไข่แม่น
ห่วย
หาโล
เข้าเสือเมื่อเท่าไหร่ละลาบัดนี้
ใส่รถ
เขาก็เอาเมื่อใดอยู่เขาเจ้ามาสืบร้าย
ใส่รถ
ที่ นะครับอันเท่าไหร่ก็ไม่เท่าวันนี้
โอ้
ฮะ
100ตี
ลอยเออลอย
80ไป
เอาไปเฮ็ด
50 50แม่เฒ่ารูปได้ห่า
หัน50รูปแสดงว่าเราขาย60ได้ก็ได้60 บาทไปไม่เท่าไป
เอาจะ70นี่แหละ
ลอยหนึ่งเนี่ยแม่เฒ่าสิแท้มาคุณ
มักกะโดบ่
บักกะโด จักก็บักกะโด
มัก กะโด
โอ้กระโด
กว่าสิเมื่อว่าสกลนครนี่
เหี่ยวเต็บเสีย
อีกหลายมืออยู่ได้แม่วันที่8วันที่7วันที่8มันจะไปทางอื่นติ
โอ้ยบ่ได้สั่น
มันก็เหี่ยวเต็บ
มัน
ข้าเจ้าจะเอาเมื่อหอดปากเซ่นี่
เสียบ โอ้ย
ปากเซ่มัน
เออแล้วว่ามื้ออื่นจะสิหอดยังกินได้
สิขามไทยสิขามไทยวันที่ฮอดบ้านวันที่8พุ่นได้
วันที่8โอ้ยังด้นไป
โอ้ย
ยังเด้อไปบ่ได้เนาะ
บ่ได้
มันก็เหี่ยวเต็บเสียบ
แม่นไปได้ก็เหี่ยวน้ำขางทางนะแม่เฒ่าเนาะ นี่แม่เฒ่าเราเป็นคนเป็นนักขายที่ บ่หวังจะขายอย่างเดียวบางคนเอาไปรอดไปฮอดที่เราไปรอดจุดประสงค์คือ
อ่า
อยู่ลาวนี่แหละจะอยู่ลาวนี่เลย
น้าแม่เฒ่าเนาะ บุญละคนเอาไปรอดซื้อไปรอด
อืม
บ่ห่วงเรื่องไพ่บางหนาว่าลูกค้าที่ซื้อไปสิฮอดไซแน่นะพี่น้องเนาะนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณแม่เฒ่าอะไรนะครับเด้อไปซิมมาละเมื่อบัดนี้เฮา
มันสิ ฮะอิ่มแล้วก็เมื่อบ่
ห่วยบ่
เอานี่แถมให้
แถมกันนะบ่ได้ซื้อขอสิเมื่อแล้วนี่
บ่ ได้ซื้อนะซิมซื่อๆเออมาซิม
โอ้แม่เฒ่าแถมบ่ครับอู้
เนี่ย
ขอบคุณอะไรครับ
แถมตัวซุกให้เอา
แถมตัวสุขให้พี่น้องครับในน้ำใจพี่น้องคนเล่า นะครับอันนี้ห้วยมังคุดบ่ไม่โอ้ที่กันแท้
มังคุด
ไปพี่น้องครับ
เมื่อ
ได้แล้วขออย่ามาค้ำเอาละพระจ่าพี่น้องของเรา ยินดีสบายนี่นี่
ฮะ
นี่เด้อของฝากของตอนนี้เด้อ
อ่า
เอากระรถน้ำนี่ของเฮาพี่น้องครับผมนี่
โอ้ของฝากของจวน
แมนของฝากของตอนเอากระรถไปน้ำ
เปิดท้ายรถน้ำ
นะครับผมนะครับ
อันล่องกองขายยังไงครับ
ล่องกล่องจะได้มักฝรั่งมันฝรั่งก็แห้งมึงเลย
โอ้
ยังมามื่นตาเนาะเอา
มึงเห็นอยู่บ่มี
เฮ้ยกูอายคนแท้มึงล่องกล่องพอนะ
น้องไผน้องเจ้าตัว
อันนั้นมันมาล่องกล่อง
บักเจ้าโถ
ล่องกล่องเล่า
โอ้
สบายดีพี่น้องเจอกันไหมเขาจะไปพาพี่น้องไปลักซิมผลไม้อยู่ลักใดต่อไปเขาจะไปซิมทุเรียน
เออ
ซิมแล้วเขาก็สิเมื่อแบบนี้ละ
โอ้
เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ใช้เก่าๆเนี่ย
งวดก่อนไปซิมมากล้วยปิ้งของสาวน้องเบบี้เด้
เออน้องเบบี้
บ้านนั่นเกาะบ้านทงเซ็ตบ่
ว่าทงเสียดแม่น
อันนั้นก็บ่ได้จ่ายเพิ่นดอกเส้นมันไว้
วันที่น้ำหาตัวใจบ่พออยู่นะ
แมน สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ